ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าตัวดาบของผมเนี่ยจอมยุทธ์ตัวนี้เนี่ยอัพ status ยังไงนะครับตั้งแต่แรกเลยแล้วก็อัพ skill ยังไงนะครับตั้งแต่คลาส1อะนะในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยมาทำคลิปแนะนำนะครับวิธีการแนวทางในการอัพสายนี้นะครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงนะครับนะ เมื่อทุกคนทำแล้วเนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับฝากร้านเติมเงินสักนิดหนึ่งนะทุกคนหลังจากที่จบ สำหรับร้านเติมเงินเกม Pay to Win Top Up นะครับทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้นะตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกมให้เลือกนะครับคือแบบเยอะมากๆนะทุกคนอยากจะเล่นเกมไหนอยากจะเติมเกมไหนเนี่ยสามารถจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับที่ไอคอนของเกมนั้นๆนะที่เพื่อนๆเล่นกันอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าผมอยากจะเติมเกมสักเกมหนึ่งคือสมมุติว่า Ghost ละกันทีนี้เนี่ยครับก็เข้ามาตรงหน้านี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเติมมาไหนเนี่ยก็สามารถกดเติมได้เลยนะทุกคนมีเลือกเพียบนะครับอยากจะเติม แพ็กเกจร่ำรวยเงินทองเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับกรอก ID ก็คือ UID ของเรานะครับก็ไปก๊อปมาแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับแพ็กเกจราคาเท่าไหร่แล้วก็กรอกโค้ด ONSZ นะครับแต่ถ้าเกิดใครจิ้มลิงก์เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นให้อยู่แล้วนะทุกคนก็นั่นแหละครับเป็นการเติมเงิน โดยใช้โค้ดของช่องผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะทุกคนก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เติมแล้วเนี่ยก็จะได้รับนะครับในส่วนของไอเทมต่างๆเนี่ยบางอย่างนะครับอย่างเช่นแพ็กเกจควายธนูตรงนี้เนี่ยก็จะได้เป็นโค้ดมานะเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกตรงนี้และไปดูที่ประวัติการเติมเงินนะครับก็จะมีโค้ดควายธนูตรงนี้นะครับเราก็แค่ก๊อปไปวางในตัวเกมแล้วก็ กดใช้แค่นั้นเองครับแต่ว่าของอื่นๆเนี่ยก็จะสามารถรับได้เลยนะก็คือมันจะเด้งเข้าในจดหมายได้เลยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเกมอื่นๆเนี่ย ก็ทำคล้ายๆกันหมดเลยนะครับทุกคนก็คือใช้ UID เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านเติมเงิน Pay to Win Top Up ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะเติมเกมออนไลน์เนี่ยคือแบบดีมากๆไวด้วยนะครับแล้วก็เติมได้ 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนโอเคไปลุยกันครับโอเคครับมาหลังจากที่เรานะครับสร้างตัวละครอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยนะครับของสายจอมยุทธ์เนี่ยสายดาบนะ เราจะต้องอัพอะไรบ้างนะครับ status ที่จำเป็นมากๆเลยนะครับก็จะเป็น Dex นะครับ Dex อย่างเดียวเนี่ยจะทำให้ตีแรงมากๆนะทุกคนถ้า Dex 4เลยเนี่ยก็จะได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับต้องการความถึกนะด้วยนะ ผมก็เลยจะติด Con ไว้นะครับประมาณนี้วิธีการอัพเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสายที่ผมเล่นนะบางคนเขาก็อาจจะบอกว่าลงแบบนี้นะครับก็คือ Dex 2 Con 2ก็ได้เช่นกันหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ Dex ล้วนก็ได้เช่นกันครับในแต่ละเวลเนี่ยเวลาเราได้มานะครับเราจะได้แต้มในการอัพเนี่ยทั้งหมด4แต้มถูกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอัพแบบไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะอัพแบบนี้นะครับก็คือ Dex 3 Con 1นะอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างสมดุลเลยจะได้ทั้งเลือดได้ป้องกันนะครับได้ ตีแรงด้วยก็จะนับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะต้อง อัพนั่นก็คือสกิลเนี่ยนะครับ เราไปดูวิชาขั้นแรกก่อนละกัน ขั้นแรกเนี่ยที่ผมอัพมานะครับ อาจจะเป็นวิชาตัวเบานะครับ แล้วก็กระโดดสูง อันนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องอัพทุกคนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ขั้นที่1นะครับ ขั้นที่1มีอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องอัพก็จะมีปานราชสีห์ข้างอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าตอนแรกเนี่ยคือในคลิปก่อนๆเนี่ยผมทำไปเนี่ยผมจะไปลงพลังคุ้มกายด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยในช่วงเลเวล1ไปจนถึงเลเวลสักประมาณ 60-70 เนี่ยผมคิดว่าตัวพลังคุ้มกายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปลง ปานราชสีห์คลั่งไปก่อนนะทุกคนก็คือลง 20 เลยก็ได้ หรือจะลงพลังคุ้มกายด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อยากจะลงอันไหนนะครับ ส่วนตัวเนี่ยคืออยากได้เน้นแรงนะครับ แล้วก็ไปอัพ skill เยอะๆหน่อย เอา point ที่จะต้องมาลงในส่วนของพลังคุ้มกายเนี่ยย้ายไปลง skill โจมตีให้หมดเลยนะครับ ก็จะอัพปานราชสีห์ข้างที่ 20 จากนั้นเนี่ยก็จะมาอัพในส่วนของชำนาญดาบนะครับเลเวล10 ก็คืออัพเต็มเลยนะทุกคน อัพตรงนี้เต็มไปเลยนะครับ แล้วก็ skill ผ่าศูนย์สวรรค์เนี่ยก็จะอัพ1สกัดจุดหยุดนิ่งก็จะอัพ1เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมาอัพในส่วนของดาบผ่าสวรรค์เนี่ยเลเวล11นะครับ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 53 นะครับ 53 แต้ม ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น 53 แต้มนะครับ ซึ่งการที่เรานะครับจะไปอัพ skill ขั้นที่ 2 ได้เนี่ยหรือว่าคลาส2ได้เนี่ยเรานะครับจำเป็นที่จะต้องมี point นะครับในการอัพแต้มวิชาเนี่ยทั้งหมดในคลาส1เนี่ยรวมแล้วเนี่ยได้ 55 แต้มนะครับอ่ะถามว่า 53 แต้มเนี่ยแล้วอีก2เนี่ยจะไปลงอะไรเนี่ยก็ไปลง skill นี้ครับกระโดด 2 ชั้น 2 แต้ม จะรวมแล้วเนี่ยจะได้ 55 พอดีเลยนะครับ ทุกคนอาจจะขาดเกินนิดหน่อยนะครับ ก็ลองดูผมก็จำไม่ได้นะครับ ในจำนวนที่เป๊ะๆแต่ว่าอัพแค่นี้แหละนะครับ ก็จะสามารถไปอัพในส่วนของขั้นที่ 2 ได้ ทีนี้นะครับในคลาสที่ 2 ของจอมยุทธดาบธรรมะเนี่ยเราจะอัพอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าวิชาสิงโตคำรามเนี่ยเราต้องอัพนะครับ ส่วนวิชาเกาะแก้วคุ้มกายเนี่ยคุ้มภัยเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องอัพก็ได้ในช่วงเลเวลแรกๆนะครับ แต่ว่าที่ผมอัพไปเนี่ยเพราะว่ามือผมลั่นครับไม่มีอะไรเลย มือผมเผลอไปโดนเรียนรู้วิชาครับ เท่านั้นแหละมันเลยกลายเป็นว่าอัพตัวนี้ไป แต่จริงๆยังไม่ต้องอัพก็ได้ครับ ในช่วงเลเวล1ไปจนถึงเลเวล70อ่ะหรือ 60เนี่ยอันเนี้ยคือเรายังไม่ต้องอัพเลยจะดีมาก เราเอาเก็บ point ตรงนี้นะครับไปอัพอย่างอื่นนะครับอ่ะเราอัพแค่วิชาสิงโตคำรามอย่างเดียวนะ จากนั้นนะครับก็มาที่ skill ดาบนะในของคลาส2เนี่ย skill ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจะมีดีตรงนี้นะครับพวกนี้เนี่ย skill แรงมากๆอยู่แล้วนะคือแบบ ทุกๆสกิลเนี่ยที่มีเนี่ยอย่างน้อยก็ 200 up หมดนะครับ damage เปอร์เซ็นต์นะครับเท่ากับว่าผมก็จะไปลงสกิลนี้เนี่ยให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะลงได้นะครับเพราะว่า 1 เลยคือมันเป็นสกิลที่เบาที่สุดนะครับในบรรดาทั้ง 4 สกิลนี้พอลงอันนี้เนี่ย damage มันก็จะเทียบเท่ากับพวกนี้แล้วนะครับ3สกิลนี้เนี่ยลงแค่ 1 ก็แรงแล้วนะครับแรงพอๆกันกับวิชาตรงนี้เนี่ยอัพเต็มแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากได้แรงทุกสกิลนะครับให้มัน damage พอๆกันผมก็เลยมาเลือกอัพวิชาผ่าอสูรนะครับให้เต็มเลยแล้วก็ค่อยๆไล่อัพย้อนกลับเข้าไปพวกนี้ก็จะได้ damage ที่แรงเทียบเท่ากันหมดทุกสกิลเลยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลฟาร์มง่ายนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอันนี้เนี่ยลงไปสักประมาณ 10 ก่อนไหมแล้วก็ค่อยไปไล่อัพพวกนี้ก็ได้เช่นกันอันนี้ก็คือแนวทางของแต่ละคนเลยครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมอัพประมาณนี้แหละนะทุกคนก็นี่แหละวิธีการเรียงสกิลเมื่อเราคลาส2แล้วนะครับผมจะเรียงสกิลประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอเรียงใหม่เลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นสกิลคลาส1นะครับแค่ใช้แค่ตัวนี้สกิลเดียวเลยก็คือสกิลดาบผ่าสวรรค์นะครับนี่ที่เป็นสกิลโจมตีนะแล้วก็จะเป็นสกิล buff นะครับก็จะเป็นสกิลปาราชสีห์ข้างเอามาใส่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนเผลออัพแบบผมไปแล้วเนี่ยก็มาใส่ในส่วนของ buff ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัพเนี่ยก็ไม่ต้องมาใส่นะครับเพราะมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> ข้างบนนี้นะครับจะเป็นสกิลไว้สำหรับ buff ทั้งหมดเลยแล้วก็ข้างล่างจะเป็นสกิลโจมตีนะครับผมก็เอาสกิลมาเรียงทั้งหมดตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับวิชาสิงโตคำรามเอามาลงตรงนี้แล้วก็เรียงกลับมานี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนหน้าตรงนี้อีก2สกิล ทำไมผมถึงไม่เอานะครับในส่วนของผ่าสูญญากาศตรงนี้เนี่ยกับสกัดจุดหยุดนิ่งเอามาลงใช่ไหมเพราะว่า2สกิลนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยต่อ combo ได้ช้ามากๆคือมันจะไปติดอะไรสักอย่างไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่ามันช้ากว่าการใช้แค่นี้ครับทุกคนทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยคือใช้แค่นี้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดมีสกัดจุดหยุดนิ่งกับไอ้ผ่าสูญญากาศอะไรพวกนั้นเข้ามาเนี่ยมันจะช้ามากๆเว้ยทุกคนอันนี้เนี่ยผมได้แนะนำมาจากในแชทอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่ว่าผมไลฟ์สด stream ก็เขาก็แนะนำมาประมาณนี้ว่าลองเอาสกิลคลาส1ออกดูแล้วก็ใส่สกิลคลาส2เข้าไปนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวมากๆฟาร์มแบบเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนลองไปใส่กันดูก็ได้นะครับลองไปเรียงดูสำหรับใครที่เล่นจอมยุทธสายดาบฝ่ายธรรมะนะครับก็เรียงประมาณนี้สกิลต่างๆเนี่ยก็จะ เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นณตรงนี้เลยนะครับคือรวดเร็วนะครับแล้วก็แรง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมมอนอาจจะยังไม่ถึงตัวด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ตายแล้ว เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็เทคนิคในการเก็บเลเวลนะครับผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยก็คือให้เราหาปาร์ตี้นะครับก็เนี่ยให้เรามาจิ้มทางซ้ายมือตรงนี้เนี่ยที่เป็นรูปคนนะครับแล้วก็กดค้นหาปาร์ตี้แล้วก็ลองเลือกหาปาร์ตี้ดูนะครับมันก็จะหาโซนใกล้ๆเรานั่นแหละพอได้แล้วเราก็มากดจัดการปาร์ตี้แล้วเราก็กดเปลี่ยนโซนไปอยู่ในที่ที่เดียวกันกับ ของปาร์ตี้นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของนี่ครับ buff EXP เพิ่มขึ้นอีก 120% เลย เนี่ยก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นเพราะหลังๆเนี่ยพอเราเลเวลสัก40ไปปลาย50เนี่ย เรื่อง quest อะไรพวกนี้มันจะได้ขึ้นน้อยมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บเลเวลปล่อยฟาร์มแบบนี้ก็จะดีนะครับดีหลายๆแบบเลยก็คือได้ในส่วนของสารานุกรมด้วยได้เก็บเลเวลด้วยได้ของด้วยนะครับ พวกมอนเวลสูงๆส่วนใหญ่มันจะ drop กล่องครับทุกคนมันจะ drop กล่องเนี่ยเอาหีบอาวุธประกายแสงนะครับเราก็ต้องมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะได้กล่อง แบบไหนนะครับบางทีเนี่ยมันก็จะได้ของเลเวล50ที่เป็นสีทองเลยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยไปตีมอนเลเวลเท่าไหร่นะอย่างของผมมาตีมอนประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop ที่เป็นหีบพวกนี้นะครับเข้ามา กดเข้าไปปุ๊บ นี่ก็ได้สีเขียวส่วนใหญ่มันจะออกสีเขียวนะครับแล้วผมก็สะสมมาไว้ เยอะๆแล้วผมก็ค่อยไปผสมอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะไม่ต้องไปซื้อนะ เพราะว่าซื้อเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบจบเลยไม่ได้สนใจเรื่อง buff เรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยเรื่องแบบพวก op นะก็สามารถเข้าไปซื้อในตลาดได้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าการซื้อในตลาดที่เป็นของส้มยังไงก็ถูกกว่าการทำเองแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าดวงท่านดีอะนะทุกคน แนะนำว่าทำเองจะดีกว่าเนี่ยอย่างอันนี้เนี่ยถ้าผมซื้อเนี่ยมันก็จบเลยที่ 1M นะครับบางทีเนี่ยทำมากกว่า 1M ด้วยแต่ op ไม่สวยแค่นั้นนะ op มันเป็นเวทนะครับส่วน op ที่เขาแนะนำกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแม่นหรือว่า พวก critical อะไรพวกนี้เนี่ยจะดีมากๆนะครับ ลองไปศึกษากันดูได้นะครับทุกคนส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คง ค่อยๆทำขึ้นไปเองนั่นแหละครับได้ op อะไรก็ว่ากันไปนะอย่างน้อยๆเนี่ยมันได้มันไง เกมนี้มันต้องฟาร์มมาแล้วก็ทำของถ้าเราไปซื้อมันก็จบแล้วฮะไม่มีอะไรให้ทำแล้วคอนเทนต์ก็ได้แต่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ไปซื้อ แค่นั้นไม่สนุกมันต้อง เสี่ยงดวงนะเหมือนเปิดกาชาแหละครับเหมือนกัน โอเคทุกคนในคลิปนี้เนี่ยผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่เล่นจอมยุทธดาบฝ่าย ธรรมะนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก่อนจากกันนะครับฝากเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับไปละ